สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับผมผู้กองสมพานพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันวันที่ 24 มีนาคม 2565 ประมาณ 9 โมงนะครับ เวลา 8 โมงเช้า 9 นาฬิกาเขาว่านะครับ มื้อนี้พิธีสมภารฟาร์มกบ บ้านโนนราศี ตำบลขวาวไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม มหาสารคาม มาเบิ่งไข่กบพี่น้อง เฮ้ย ไข่กบยังมันได้หลายแท้พี่น้อง แต่เบิ่งเด้อ มันเปิดให้เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ เห็นบ่ครับพุ่นน่ะ ไข่กบคักๆ เด้อ มันไข่หยังนั่น ล้างแล้วเด้พี่น้อง นี่ล้างเรียบร้อยแล้ว สิผมสิไปวางใส่พี่น้องว่า มึงไง พุ่นน่ะ อันนั้น อันนี้ผาใหญ่นะครับ อันนี้ผาน้อยพี่น้อง เกือบเต็มถังนะครับ ถังสี ถังบ่แม่นถังสีน้อยเด้ ถังสี 20 ลิตรเด้พี่น้อง พุ่นน่ะ อันนี้ อันนั้น 10 ลิตร อันนี้ 20 ลิตรแม่นบ่ เออ 15 ลิตรก็บ่ฮู้นะครับ บ่เป็นช่างสีนะครับ เห็นบ่นั่น คันใส่ถังน้อยนี่ล้นเลยพี่น้องนะครับ เอาใส่ถังใหญ่นี่เกือบเต็มนะครับ โอ้ย บ่เคยพ้อไข่ฮวก ไข่กบมันได้หลายก็ดอก มันแสดงว่ามันสมบูรณ์แล้ว บัดนี้บ่ลงหลายเด้บัดนี้ <laughs> แต่ว่าก็ลงหลายก็ดีกันว่า แต่ว่าเราต้องเฮ็ดคอกรองรับไว้หลายนะครับ ผมบ่ได้เฮ็ดคอกรองรับเลยพี่น้อง ผมมีคอกว่างอยู่คอกหนึ่ง คอกบ่อพลาสติกว่างอยู่บ่อหนึ่ง อีกสองบ่อผมเอากบหมู่นี่ลงแล้ว นี่ สิพาไปเบิ่งนะครับ อันนี้บ่อกบเก่านี่ บ่อกบหมู่บ้านนี่ ที่ผมเปลี่ยนน้ำมา คลิปที่ผ่านไปน่ะ ผมไปลงพุ่น เอาแยกไปสองบ่อ ได้บ่อละ 8 กิโลนะครับ 8 โลก็ถือว่าหนาเลยพี่น้อง บ่อผมมันน้อยเนาะ 2 คูณ 2 เมตร 50 คูณ 4 นะครับ ถือว่าน้อยอยู่ อันนี้ผมกำลังเตรียมบ่อนี่ ผมสิหว่านไข่แล้วนี่ นี่ เตรียมไปหว่านไข่นะครับ น้ำนี่จังหน่อยสิก่อนนะครับ เป็นไงพี่น้องว่า ผมจะหว่านสองบ่อนี่นะครับ หว่านสองบ่อนี่แล้วก็ไปวางสองบ่อพู้น โอ้ อีกบ่อหนึ่งพู้นนะครับ นี่ พี่น้องเห็นบ่ครับ ขันหนึ่งนี่ นี่ผมถ่ายอยู่คลิปอยู่นี่ บ่ทันพอขันปานใดนะครับ เต็มขันนี่ ได้ผมว่าบ่น้อยเด้ เป็น 100 โลบัดนี้เต็มขันนี่พี่น้อง นี่ หว่านก็นอนข้างล่างนี่พี่น้อง มันก็แตกเลย แตกออกดีนะครับ ข้างล่างออกดีแล้ว มันก็หว่านแบบนี้แหละพี่น้อง หนาๆ เลย สองถัง เอาอย่ามันซ้ำกันกับพ่อ โอ้ ไข่หลายโพดพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด๋บัดนี้ มันคือบ่มีหม่องหว่านเลยบัดนี้ โอ้ย หว่านได้ห้าหม่องพุ้นนี่พี่น้อง ซ้ำนี่ เสียดายของเลย แต่ว่าบ่เป็นหยัง เอาแน่นๆ นี่แหละพี่น้อง ได้จักสี่มื้อห้ามื้อผมก็สิไปเฮ็ดบ่อไว้ทาเขานะครับ สี่มื้อห้ามื้อก็เฮ็ดบ่อ เฮ็ดบ่อรอเขาอีกนะครับ เฮ็ดจักห้าบ่อหกบ่อพุ้นน่ะ หมดผ้าไปผืนหนึ่งพุ้นล่ะ หมดผ้าอิหยังก็
ยาง
ก้อนหนึ่งพุ้นแล้ว ผ้ายาง บ่อพลาสติกหมดก้อนหนึ่งพุ้นน่ะนะครับ เอาเลยแล้วลูก เอามาให้มันสวย หว่านทางไหนมันก็ติดหมดแล้ว จองๆ ไปโลด มาเอาไปหว่านให้เห็นเรียบนี่ เอาไปหมดเลย บ่อนี่ บ่อนี่ก็ลงไปบ่อพี่อีก ซ้ำอีก